พี่มีแฟนไหมฮะ
มีแล้ว3คน
ฮะ3คน
อันนี้คือมีทีละคนหรือมีพร้อมกันครับพี่
แล้วแต่ช่วงเวลาครับ
เขาพูดตรงมากแฟน3คนคือชานเอแคลร์แล้วจ้าเป็นแฟนเขา
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อให้พวกพี่เดินไปหอมแก้มเขาได้เลยนะ
ไม่ต้อง
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอฮะ
พี่มีแบบว่าซิงเกิลของตัวเองไหมฮะ
มี3อัลบั้ม
มีเป็นอัลบั้มครับ
3อัลบั้ม
ชื่อเพลงนี่เป็นชื่อเพลงไทยหรืออังกฤษฮะ
ภาษาไทยวงเล็บภาษาอังกฤษครับ
โอ้
บางเพลงเป็นภาษาลูนะ
ภาษาลู
เขาเกิดในยุคภาษาลูพอดี
เป็นเลิศกุดลุกยุคลาพุลสุลูลู
แปลว่า
เกิดยุคภาษาลูได้
ลามลามทูมลามทูมลามทูม
เฮ้ย
หลอกสูกลากมูก
ต่อหลู่ลากแต่แบบว่าหล่อมาก
เนี่ย
พี่เอแคร์ก็หลวยสวยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากสวยมากอันนี้ผมได้อยู่
ยูแบบยูชอบเต้นไหมฮะ
เต้นไม่เป็นแต่ต้องพยายามแต่ว่าที่จริงอยากเก่งให้แบบเท่า KP
คุณรู้จักผมแล้วคุณเรียก KP นี่แสดงว่าคุณต้องสนิทกับเพื่อนวงผมมากๆใช่ไหมฮะ
ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งข้างในนั้นก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ย เคยเต้นเพลงแบบว่าเมลอนไหมฮะ
เพลงของพี่เอิร์ธใช่ไหมครับ
กำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะ
คิดเอง
อันนี้เป็นรุ่นใหญ่ที่แบบขาแข็งมาก
เฮ้ย
กระดูกกระเดี่ยวยังดีอยู่รถที่เขาขับอ่ะดี
ชื่อเขาอ่ะฟังดูปุ๊บก็รู้เลยว่ารวย
บิวกินบิวกิน
เกลียดพี่เมื่อกี้ มีทำอย่างงี้ ไอ้หนุ่มจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่
พี่ต่อ
นะพบ
พี่ต่อก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
รับรู้ถึงความลังเลในเนื้อเสียง
เฮ้ยนี่เหมือนจะเรียนจิตวิทยามาด้วยเขาบอกว่าเสียงของคุณสองคนดูมีความกังวล ผมจะทุกคนบอกชื่อแล้วนะ
โจ๊กโซคู
โจ๊กโซคูครับ
น้องกิตทีแมนดาวค่ะ
กฤตทีแมนดาวครับ
นนกุลค่ะ
นนกุลครับ
พี่ซันนี่ครับ
อินสาริน
อินสารินครับ
แบงค์ทิติ
แบงค์ทิติครับ ชอบ
ฉันเลิกหัวเราะฉันได้แล้ว
ชอบบอกชื่อไปหมดแล้วหนึ่งชื่อในการฟันธงกับการมาครั้งแรกของน้องทั้งสองคนขอให้ทายถูกครับ
พี่แบงค์ขับรถตัว
เอางี้ฟันธงเลยแล้วกัน
ฟันธงมา
ขอหนึ่งชื่อครับ
พี่แบงค์ทิติครับ
แบงค์ทิติครับเป็นการฟันธงแล้วครับเดี๋ยวมาดูว่าที่ฟันธงนั้น win หรือ fail ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
หนูบอกเลย
ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ต้นเหตุที่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม Yeah
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้เพื่อนอนสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไปฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้เพื่อนอนสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้ารู้เธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจลอยคอยเรื่อยไป และหากว่าฉันยังดีไม่พอฉันจะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
แต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและเธอดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายอย่าทำร้ายกันเลย
มึงไม่ถึงเลยอ่ะ
ซึ่งบอกว่าการใบ้ของพวกเราอ่ะไม่ใช่ใบ้ด้วยบอกเลย
บอกพี่บอกเลย
รถหรูมาก
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเพราะว่าเคยมาอยู่หน้ากำแพงแล้วก็คือ
ครับ
อาการเดียวกันเลย
อาการเดียวกันเลยครับ blank blank มาก
คือต่อให้ฟังอะไรมาไม่รู้หรอกว่าอันไหนควรจะฟังไม่ควรจะฟังใช่ป่ะ
โดนหลอกล่อครับว่าเอ้ยเราน่าจะว่าคนนี้แน่นอนสรุปไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ผมขอเคลียร์ก่อนคำใบ้ควาย
เป็นประเพณีแข่งควายที่ชลบุรีครับผมเกิดที่ชลบุรีครับผม
โอ้ย
เกิดที่ชลบุรีครับ
เนี่ย
เอาจริงๆคาดไม่ถึงเลยเพราะว่าก็เคยเจอพี่เช่อยู่อะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็เอาจริงแบบเป็นเกียรติมากที่ได้มาร้องเพลงกับพี่เช่อีกรอบ
เช่นกันครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงด้วยกันใช่ไหมฮะติดตามผลงานกันมา
เป็นการมาหลังกำแพงครั้งแรกแล้วก็เหมือนไม่เคยได้ร้องเพลงกับน้องๆมาก่อนเลยวันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบว่าร้องเพลงที่ไม่ใช่แรปอะครับผมเลยตื่นเต้นเพราะเมื่อกี้อยู่ข้างหลังกำแพงก็แบบใจเต้นตึบตับอยู่ครับผม
คือถ้าพี่อะแรปตั้งแต่ตอนแรกน่าจะจำได้แล้ว
คือไม่เคยเห็นพี่แบบพี่เช่ร้องเพลงมาก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเดาไม่ถูกเลย
ก็ติดตามพี่มาตั้งแต่แบบโอ้โหนายไปนาย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ติดตามแล้วก็ดู ติดตามซีรีส์ด้วยแล้วก็เพลงด้วยทุกอย่างเลยครับ ก็ดีใจที่มาร้องแบบเพลงแบบเต็มเพลงด้วยกันครั้งแรกครับ
เช่นกันครับผมดีใจที่ได้ร่วม stage กับน้องๆทั้งสองคน
ถ้าในอนาคตมี plan ทำเพลงด้วยกันก็อยากทำด้วยครับผม
ได้ครับผมพี่ยงครับ
พี่ยง
บอกพี่ยงนะ
เราเล่น ก็เราเห็นน้องแบบเรียกว่าแข่งรายการ789 Survivor มาแล้วก็เห็นความสามารถเห็นความตั้งใจแล้วเห็นความแบบว่าเหนื่อย ก็แบบเห็นตัวเองสมัยตอนซ้อมเหมือนกัน
นะมันเหมือนเดจาวูภาพเราเหมือนกันเนาะ
เราพอแบบว่าเห็นน้องเดบิวต์มาแล้วแบบมีคนรักมากมายเราก็รู้สึกดีด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้ขึ้น stage ร่วมกันในวันนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเห็นผลงานของทั้ง3คนที่มีร่วมกันนะให้ฝากผลงานหน่อยครับตอนนี้แต่ละคนมีผลงานอะไรบ้างครับคอปเปอร์ครับเริ่มจากเราเลย
ครับผมก็ฝาก BUS Because of You I Shine ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ติดตามได้ที่ Instagram แล้วก็หรือว่าทุกช่องทางเลยทุกแพลตฟอร์มเลยไปติดตาม bus.becauseofyouishine ครับแล้วก็ตอนนี้มีเพลง BUS 5 ครับเป็นเพลงแยก unit ครับชื่อเพลงว่าแค่ไหนแค่นั้นครับก็ฝากไปฟังด้วยนะครับแล้วก็เดือนหน้านะครับจะมีอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลง BUS 7 นะครับก็ฝากติดตามวันที่ 5 เดือน 6 นะครับฝากติดตามด้วยครับ
วันที่ 5 เดือน 6 นี้นะครับก็จะปล่อยมาให้ฟังกันอีกหนึ่งเพลงนะครับ
ฝากพวกเรา BUS Because of You I Shine 12 คนนะครับคนนี้มา 2 คนแต่ความจริงมีอีก 10 คนที่แบบว่าอาจจะยังไม่ได้มาในรายการนี้ก็ถ้าในอนาคตมีโอกาสก็อยากมาครับ
ปอเช่ครับมีอะไรให้เราติดตามกันบ้างครับ
ครับช่วงนี้กำลังซุ่มทำอัลบั้มอยู่นะครับผมก็บอกได้แค่ว่ารอทุกคนติดตามแล้วกันกำลังแบบว่าอยู่ในถ้ำกำลังแบบ cooking the album อยู่ครับ <laughs> กำลังชงให้เข้มอยู่ครับ
The album แปลว่าเต็มอัลบั้ม
ใช่เต็มอัลบั้มครับผมกำลังทำ
อัลบั้มเหรอ
ฝากไว้ก่อนนะครับฝาก IG ผมด้วยนะครับ Porsche SIVK นะครับผมก็รอติดตามข่าวสารอะไรฟังนั้นก่อนนะครับผม
ได้เลยครับติดตามผลงานทั้ง3คนด้วยนะครับแต่ทายผิดครับถือว่า fail
เป็นคู่ featuring ที่ลงตัวแต่น่าเสียดายที่สองหนุ่มโดนแกงจนทายผิด fail ไปเลยครับคิวต่อไปถึงคิวสองสาวตัวแม่คู่เพื่อนสนิทมาลุ้นกันว่าเขาจะโดนแกงจนทายผิด fail ไปอีกคู่หรือไม่ห้ามพลาดนะครับ